สวัสดีครับ สิบสอง ตลาดงัวร้อยเอ็ดชมพู่บุตรติดตกติดตามเด้อ ตลาดงัวชมพู่บุตร ร้อยเอ็ดสิบสอง เปิดร้านไปไหนนี่น้อยๆเนี่ย นี่
หมื่นห้าห้าร้อย
ห่วยหมื่นห้าห้าร้อยนี่อ๋อประเดิมตัวแรกหมื่นห้าห้าร้อย นี่แหละพี่น้องหมื่นห้าห้าร้อยพะนะ <laughs> นี่ อ่ะมึงก็เด้อหมื่นห้าห้าร้อย หมื่นห้าห้าร้อยพะนะ ต่อรองได้อีกตัวผู้อีกตั้งหากเนาะนี่เนาะโอ้ตัวผู้ตัวนี้นะ <laughs> หมื่นห้าห้าร้อยเด้อนี่ <laughs> ผู้ใดสนใจก็ งัวถือกับตัวนี้แหล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่าหมื่นห้าห้าร้อย ซื้อกันทั้งหมดเลย สวัสดีครับห้อยในไอ้งัว
ขายนี่แล้วละลูกคุณละมุกคุณละ
เบิดแล้วมันบ่ อันนี้ไม่หยังนี่อันนี้ก็แม่น อันนี้ก็แม่นบ่นี่ โอ้ งัวนี่โอ้ยอีกแล้วไปร้านไหนเนี่ย
เพราะว่าแพงนี่สามสิบเจ็ดหนึ่ง
โอ้สามสิบเจ็ดแม่สาววะ
จ้า ใกล้จะได้ผสมแล้วค่ะว่าบ่เกินสองสามเดือน
อ๋อสูงสูงร้อยสี่แก่แก่
สี่สิบห้าพูดแล้ว
เออร้อยสี่สิบห้าสี่แก่แก่เนาะ นี่สูงร้อยสี่แก่ เครื่องก็งามอยู่ ขาก็ดี หน้าเราก็งามอยู่ดิ
รักกันแหละ
เครื่องเครื่องแดง เครื่องแดงอืม
จากเขาจักกันไหมนี่
เครื่องแดง เอามาอีกตัวเนาะมันนี่
นะ
มันนี่ย้ายตัว
มาตัวเดียวนี่เหรอมึงโอ้ยไม่กับถึงว่าพอกู
เอาตัวเดียวนี่เนาะ อ่ะขอเบอร์โทรนะ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
สี่สี่ศูนย์เจ็ด
สี่สี่ศูนย์เจ็ดอ่าตัวเช็คตัวถามของหอยเพื่อนเออ
แม่นจะพาไป
มันหมานเด้อหอยเอ้ยเดี๋ยวจัดจอกจัดส่งจังคอยบอกกันเนาะอ่า
แพง
เออมันหมานสวัสดีครับพ่อไพบูลย์อ่า ง้อพ่อไพบูลย์เนี่ยนี่มันนี่
ตัวนี้ตัวนี้น้อยอยู่ก็จริงแต่ว่ามันได้ปีมันก็ได้
อืม อืม เอ๊ะเอามาตัวหอยไพบูลย์
สองครับอยู่สอง
ตัวนี้ก็ตัวนี้เห็นวะ
ครับผมสองตัว
โอ้ตัวนี้พรพันธุ์ไหนเครื่องแดงซ้ำเหมือนกัน
ของพริกแดงครับลูกพริกแดง
โอ้ลูกพริกแดงเนาะ
ครับผมแต่ว่ามันอย่างแดงครับก็พออีก
โอ้ลูกพริกแดง โอ้ยแดงตัวนี้แดงซ้ำปื้อๆเลย
เพราะว่า แม่แม่มันใหม่คือกัน
เปิดร้านไหนเลยก็ตัวนี้
ตัวนี้ที่เจ็ดหาร้อยครับตัวนี้
อ่าสี่สิบเจ็ดห้าร้อยเด้อนี่สี่สิบเจ็ดห้าร้อยสูงร้อยสี่อยู่ดอกเนาะ
ครับนี้ว่ามีตัวเนี้ยโค้งสร้างไงครับ
อืม โค้งสร้างไง
ครับผม
อืมหางกะงามๆงวดสิบเดือนกว่างวงวดสองปีอีกสองเดือนก็จังสิพ่อปีเนาะ
นวดสิบเดือนกว่าพระท่านพ่อปี ครับผม นั่นแหละ
อีกสองเดือนตัวนี้เด็กเปิดร้านไหนนี่ตัวนี้
ตัวนี้ซีบเก้าครับตัวนี้
อันนี้สี่สิบเก้าเด้อนี่สี่สิบเก้านี่
ตัวนี้เขียวว่าท่านไหนคือกัน
เจ้าว่าท่านใดง้อสาวกันเนาะโอ้สี่สิบเก้าตัวงามนี่ง้อสาวเด้อนี่
ข้าหนุ่มนุ่มมาท่านโดน
นี่ฟันน้ำนมมาท่านล้น
ตัวว่าแกงขายโค้งสางไงดี
แข้งขาใหญ่โค้งสางใหญ่แข้งขาเราดี โอ้
หน้าตาดี
หน้าตาดีนมซี
น้ำจีครับ
นมสี
เจ้าเมี่ยงบ่มีครับผม
แขวแมงบ่มี
ขาดเปรี้ยวขาดเมี่ยง นี่ละ
นี่แหละเครื่องเครื่องกระดำดีเนาะ
อยากมีเปรี้ยวมีเมี่ยงมันถึงบ่มี
อ่ะขอเบอร์โทรนะห้อยไฟบุญ
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
พญบุญเมี่ยงอาจครับ
ขอยี่บุญห้อยห้อยยี่บุญ
วงเล็บหนองขาม
บ้านขามอาจสามารถเนาะอ่า
ครับผม
เพื่อสิก็ทำเราเด้อมันมันห้อย
ช่วงนี้มันเท่าไรก็ขายครับหิวหิวแห้ง
นี่อีกตัวหนึ่งเนาะพอเนาะ เปิดหลายไปเลยเนี่ย
เมื่อเขาเจ้าของคนครับ
โอ้คืองวดใส่เกียนเลย <laughs> แม่นบ่โอ้ตัวผู้ตัวนี้ไหม โอ้ใส่เกียนได้เลยนี่เนาะขันใหญ่ขึ้นมาเป็นงวดเกียนได้เนาะเปิดหลายไปเลย นี่ ตัวละสองหมื่นแปด ตัวผู้เนาะนี่เนาะตัวผู้เด้อนี่ นี่ผู้ใดอยากเฮ็ดพอพันธุ์ก็พิจารณาเลยนี่ แข้งขานี่ดีอยู่เฮ็ดพอพันธุ์ ตัวงามดีอยู่ เฮ็ดพอผู้ได้ตัวผู้ได้พอพันธุ์ได้ หน้าแล้วก็งามพอพันธุ์ไหนล่ะหมู่นี่ ฮะ
ใช่ครับ
พอพันธุ์ไหนตัวนี้
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อันนี้เชฟสามหนึ่งอันนี้เด้ พริกซี่ไว้วะพริกพริกแดงเว้งกัน
พริกแดงพริกแดงพริกแดง
เออพริกแดงอันนี้พริกแดงอันนี้เคฟเนาะ อ่ะขอเบอร์โทรในห้อยเอ้ย เบอร์โทร
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
ห้าสามหก
ห้าสามหก
ศูนย์สี่เก้าหก
ศูนย์สี่เก้าหกอ่าโทรเช็คโทรถามเลยเรียงจัดจอกกระทรวงยังคอยบอกกันเนาะอ่าเออเรียงจัดจอกกระทรวงให้จังคอยบอกกันโทรได้ต่อรองอีกต่างหากเด้อพี่น้องเอ้ย งัวงัวพุ่น
เจ็ดพันอยู่กับลูก
เป็นหยัง แยกลูกเรามันขายแม่ยากว่ะ
ขายแม่ยากเพิ่นว่ามันเป็นแม่ห้างพ่อ
เอา แยกลูกก็สิได้ราคากันตัวลูกก็ได้
ได้อยู่แล้วมันของบ่ บ่สม
นี่ตัวนี้ยันบ่แยกลูกอ่ะอืม เลี้ยหลายไปเลยตัวนี้บัดนี้
โอ้ย เหลืออยู่เศร้าเจ็ดขายเศร้าเจ็ดคือเก่า
โอ้ โอ้มีลูกก็ขายเศร้าเจ็ด
มันอยู่กับลูกเขาให้เศร้าเจ็ด
นี่ อืมตอนอยู่กับลูกให้เศร้าเจ็ด
เมียนบ้านนี้แยกลูกออก เพิ่นก็บ่คุ้มซื้อเพิ่นให้เศร้าเจ็ดอีกคือเก่าก็
เก่าต้นตัว
ก็
<laughs>
มันบ่มีกำไรนั่นดิ
นี่
บ่ได้หยังเลย
ลูกเขาไปได้ไปไหนลูก
สามหมื่น
ลูกสามหมื่นลูกสามหมื่นนี่ให้เศร้าเจ็ด โอ้สูงลอยสูงเนี่ยเนาะง้อสูงเนี่ยนี่
สูงแล้วมันจ่อยมันลูกแรกพร้อม
เขาเขาเอิ้นเขาเขาเอิ้นเขาอุ้มบาทเนาะเขาว่าแม่นบ่
แม่น แม่น
สูงร้อย
ร้อยห้าสิบบวก
ร้อยห้าสิบบวกอยู่เด้แล้วลูกจักตัวแล้ว
ตัวเดียวครับ
ลูกตัวเดียวเนาะอืม นี่ลูกตัวเดียวพะนะ คันคันตัวสองโอ้มันมันมันว่าหาลูกเนาะ
แม่น
ขายบ่หันบ่ลูกอ่ะ
ครับขายแล้วก็เจ้าเปิด
แสดงว่าลูกลูกลูกมันสิงามตัวนี้ให้ว่างั้น
ลูกน้อยกว่านี้เขาให้สามหมื่นเลยขาย
ดิ เออลูกน้อยก็ตัวนี้อีก
แม่น
มาเป็นเดาสิมาสองหมื่นกว่าลูกแรกอีกตั้งหาก อืมอันนี้เปิดร้านไหนตัวนี้
ตัวนี้เก้าสามครับ
ตัวนี้เศร้าสามเนาะอืมตัวนี้เศร้าสามตัวนั้น
เก้าเจ็ด
ตัวนั้นเศร้าเจ็ดแต่ว่า มัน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 บดหาลูกมันเนาะ
ครับ
อืมง้อแยกลูกมันก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง
บอกเล็กน้อยว่าอย่าเฝ้าไปขึ้นรถ
อืม เต้
วันเขา
เออเออ
ผู้อยากได้คนอยากได้เอาไปขึ้นบ้าน
บาดนี้มันเลยอันฮ้อนเนาะ
มันหาลูก
อันนี้เศร้า อันนี้ได้แม่ใหญ่นี่เด้
แม่ไงนั่นสี่หมื่นสอง
อันนี้สี่หมื่นสองตัวใหญ่นี่ เราเราได้ลูกจักตัวแล้ว
ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
อ๋อสี่หมื่นสองได้ลูกตัวหนึ่งแล้วเนาะ ได้ลูกตัวหนึ่งแล้วเครื่อง เครื่องกับยังที่ละพี่น้องเครื่องแดง แข้งขาหางกับระดับนี้ล่ะ สูงร้อย ห้าห้าบวกเนาะอืม
สิบสอง
ห้าสิบสอง เราได้ลูกจักตัวก่อน
ตัวเดียวครับ
อ๋อตัวเดียวเนาะขันตัวสมไม่กับตัวสองในท้องเนาะ นมซีอยู่พี่น้อง นมซีอยู่ แข้งขาแล้วก็ใหญ่อยู่ นี่ล่ะ นี่ตัวนี้มันห้องหาลูกพี่น้องตัวนี้เศร้ากลัวนี่ แต่ว่าก็จังต่อรองกันเนาะพอเนาะเอาขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
แปดสี่สอง
แปดสี่สอง
ศูนย์แปดศูนย์ห้า
ฮะ
ศูนย์แปดศูนย์ห้า
ศูนย์แปดศูนย์ห้าอ่าตัวเช็คตัวถามของอีพอเด้อง่วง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 เราเรื่องจัดจอกกัดชงไอ้จังคอยบอกกันนะพอนะ เรื่องจัดจอกกัดชงไอ้จังบอกขอกันโทษเช็คตัวถามเด้อเด้อมันมัน หุ่นลอตเตอรี่โอ้มัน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  ให้พอง่วงว่าตัวไหนนี่วะ ฮะของพอป่ะเนี่ย นี่สายหูแข้งขาเรา เฮ้ยลูกเก็กตัวเนาะตัวนี้
ลูกเป็นสามตัวนี่แหละครับ
อ๋อสามตัวเนาะนมซี นมซี ตัวนี้สายหู
แยกลูกมันครับไป
หูก็อุ้มบาทเนาะแยกลูกแล้ว เปิดร้านไปไหนก็แม่นี่
สามหมื่นครับ
อ๋อสามหมื่นเนาะอืมนี่สามหมื่น สามหมื่นเด้อนี่สามหมื่น สูงประมาณร้อย หาถึงปะร้อยสี่แก่ๆเนาะ
ร้อยสี่ขึ้นพอละ
ร้อยสี่ขึ้นเนาะร้อยสี่ขึ้น นี่บ่ลูกมันน่ะ
อ๋อนั่นข้อมันเป็นข้อมันครับ
อ๋ออ๋อคมนั่นต่างหากอันนี้ตัวนี้บ่มีท่านมีลูกเนาะ
ตัวนี้ท่านไม่รู้ครับแยก
คมนี่หลายปานนี้นี่
ผมในห้องสี่หมื่นห้าครับ
อ๋อสี่หมื่นหาลูกแดงแต่ว่ามันหวงลูกเนาะนี่เนาะ อืมเราเลยลูกจักตัวนี่คมนี่
ลูกแรกเลยครับตัวนี้
ลูกแรกอีกต่างหากโอ้ยเข้าใกล้ว่าได้พี่น้องตัวนี้มันหวงลูก สูงกับทอๆกันน่ะเนาะอืมสูงทอๆกันลูกกับตัวเมียเนาะ ลูกตัวเมียเด้อนี่ลูกตัวเมีย นมซีอยู่เออนมซีแล้วลูกตัวแรกบ่
ลูกแรกเลยครับ
เอาขอขอโทษแน่
ศูนย์
คุณ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกห้า
ห้าหกห้า
หกห้าศูนย์หนึ่ง
หกห้าศูนย์หนึ่งอ่าโทรเช็คก็ถามของหอยเพิ่นเด้อมันมันเด้อหอยเอ้ย
ครับ
เรื่องจัดจอกแถวส่งก็ยังหอยบอกกันเนาะอ่ากันมันยังก็ว่ากันไปเนี่ยงัวเดินทางมันก็สิได้ขายอยู่เด้เนาะว่าเนาะอ่ามันสิได้
เขาไม่ได้ขายได้แต่มาถ่ายคลิปนี่
อืม อืมแม่นอยู่งัวเดินทางก็สิได้ขายอยู่ เป็นแล้วมันไหนนี่
นี่หกสิบสาม
นี่เนาะหกสิบสามโอ้หกสิบสามลูกกับท่อกันเนอะตัวกับแม่เนี่ย
แม่นแม่นแม่นลูกสติงเล่ตัวนี้
ขาดนิดนึง อ๋อลูกสติงเล่โอ้โค้งสางไง ลูกสติงเล่หางกับ เนี่ยความงามนี่แหละ แข้งขา นี่แหละระดับนี่แหละพี่น้อง
แม่ก็ท้อง
แม่ผสมแล้ว
สมแล้วตอนเมษา
หกสิบสามเนาะ คัน
เปิดหกสาม
เอ่อต่อรองได้อีกต่างหากแม่นปะ
ก็ได้จักหน่อย
เดี๋ยวนี้กันซื้อสองได้สาม
แม่นแม่น
กับอยู่ในท้อง ซื้อสองได้สามเด้อพี่น้องตัวนี้ลูกแรกหรือลูกตัวที่เท่าไหร่ อ๋อลูกแรกอีกต่างหากสูงร้อย ห้าถึงว่าร้อยสี่สี่แก่เนาะอืม ร้อยสี่ร้อยสี่แก่เนาะสูงเนาะ
ประมาณนั้นละ
เออร้อยสี่แก่หางกับประมาณนี้แหละพี่น้องนะ ลูกกับกับแม่ที่ทอทอกันแล้วซื้อสองได้สาม นี่วางสิเนาะซื้อสองได้สามหุ่นหน้าตาเราก็งาม
ราคากันราคาเดียวกันกับพ่จักละหาขาย
อ๋อ อืม แม่นอยู่คันต่อไปต่อมาลูกตัวนี้ก็สิเป็นคาก็แม่ผุนนี่
แม่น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 
<laughs> อ๋อขอเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามศูนย์
สี่สามศูนย์
เจ็ดแปดสองหก
เจ็ดแปดสองหกอ่าเรียงจับจอกจับทรงกับจังคอยบอกกันเนาะอืมโทรเช็คตัวถามเลยกันตัวนี้เบิดออกไปก็หาให้ไม่ก็ว่ากันไปเนาะอืม
ครับ
นี่แหละเอาง่วงง่วงง่วงเนาะเพื่อนก็สิได้ขายเด้มันมาหน่อยเอ้ยแนวง่วเดินทางก็สิได้ขายอยู่
นี่เรื่องช็อกโกแลต
เนี่ยอ๋ออ๋อนี่ทับไปช็อกโกแลตบ่อันนี้ทับไปช็อกโกแลตเด้อทับไปช็อกโกแลต
ทับไป สมไว้ วันที่สิบเอ็ดโอ้ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี่ครับ
ฮะ อ่า อ่ายี่สิบเอ็ดเมียเมษากับแมนแม่นบ่
ครับครับทับทับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายน
อ๋ออ๋ออ๋อ ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษาให้ห้อยของเจ้า เอา
อ๋อนี่ค่ะ
เออ ขายไปไหนนี่
อันใดค่ะ
อันนี้
อันนี้ห้องสิบหกค่ะ
สิบหกมันเป็นลำปีเศร้าเหรอดิเนาะนี่ ตัวตัวเมียบ่
ตัวแม่
เห็นแล้วนี่แล้วนะพอเห็นหมดแล้ว
อ๋อตัวเมียเด้อนี่ โอ้มันมัน นี่ตัวเมียเด้อนี่สิบหกพะนะ งัวบ่ถึง สองหมื่น <laughs> งั้นบ่เอองัวบ่ถึงสองหมื่น สิบหก นี่สิบหกเด้อแต่มันเป็นลำปีกับเศร้าแล้วเด้นี่เศร้าแล้ว เศร้าแล้ว มันมันเข้าใกล้ตัวนี้บ่ได้เนาะตัวนี้หลายปานใดนี่แม่นี่ แม่ลูกเปิด ลูกเคฟสามหนึ่งเนาะหลายปานใดเปิด สี่สิบกว่ากว่าหลายปานใด เออสี่สิบเจ็ดอืมสี่สิบเจ็ดต่อรองได้เนาะสูง สูงร้อยห้าร้อยสี่สิบบวกแก่ๆอืม นี่แหละ เนี่ยลูกมัน ลูกอีหยังก่อ ลูกเคฟสามหนึ่งเด้อฝุ่นกินนมตวบๆด้วยบ่แม่นลูกเทียมลูกปลอม อืมงัวขาวออกเป็นลูกแดง แล้วก็กินนมแม่พร้อมกินนมดีแม่ก็ให้ลูกกินนมพร้อมบ่ได้ บ่ได้ถีบบ่ได้ถกเนาะบ่ได้ย่านให้ลูกเออ
มีตำหนิค่ะ
บ่มีตำหนิเอา
เอาไปคุ้นเอาค่ะ
เอา
บ่ให้
เอาขอเบอร์โทรแน่
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสี่หนึ่ง
หนึ่งสี่หนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งห้าหนึ่งอ่าโทรเช็คตัวถามของหอยเด้อมันหมานเด้อหอย อ่ามันได้ขายกระวากันไปเนาะแนวงวดเดินทาง เรียนจัดจอกจัดส่งจังคอยบอกกัน นี่กี่ตัวเนาะ นางลาเปิดหลายวันไหนลูก ฮะ สี่สิบเจ็ดพนะโอ้ สูงร้อยสาม สามกว่าหนึ่งสี่ถึงมาสามสิบแก่ๆเนาะ พรพันไหนนี่ พรพันไหนนี่
พอบักเคฟสามหนึ่งทางมามีใบดอก
อันนี้พอบักเคเอฟสามหนึ่งเนาะแต่ว่ามีใบเนาะอืม
ใบเขาเสีย
สูงร้อย สี่ถึงมา ฮะ ร้อยสี่ถึงมา
พอว่าถึงดอก
ร้อยสามแก่ๆเนาะ
สามสิบกว่า
อืมเครื่องดำ หัวสาวหน่อย หางกับป้อมงามนี่เนาะ นี่เนาะ เอามาตัวห้อย
เอามาสองตัวครับ
สองตัวนั้นตัวหนึ่งวะตัวนั้นหลายไปไหน
ตัวนั้นสามเจ็ดครับ
เอาตัวนี้สามเจ็ดตัวนี้เท่าไหร่ก่อน
ตัวนี้สี่เจ็ด
อันนี้สี่เจ็ดตัวนั้นสามสิบเจ็ดเนาะเกินกันใบเดียวอืม นี่กับหัวสาวนี่พรพันไหนตัวนี้
ตัวนี้ลูกไอ้บักซีไว้ได้มีใบพร้อม
อ๋อ อ๋อนี่ลูกซีว่ามีใบเนาะ
แต่ว่าไม่ได้เอามา
ไม่ได้เอามาว่าไปอย่าง
มีหมดใบก็มันซื้อกับมีใบให้พร้อม
ปัญหาหน่อยกัน งั้นซีว่ามันมีลายอยู่นี่ นมซีอยู่นมซีอยู่ หางกับพร้อมงามนี่น้องพี่น้องเลย
ขาดน้ำเลี้ยง
นะ
ขาดน้ำเลี้ยงอะครับ
อ๋องัวขาดน้ำเลี้ยงพะนะ อืม
เบื้องหลังมัน
งัวตัวนี้ได้จักเดือนแล้วนี่
ปีสี่เดือน
ปีสี่เดือนตัวแม่นี่เด้
ตอนนี้สิบล้านหกเดือน
หกเดือนเนาะงัวพระท่านถึงปีเห็นว่าตัวนี้
ครับ
โอ้ตัวนี้ขาไงแข็งไงเนาะ เอามาสองเห็นปะ
ครับ
เอาขอเบอร์โทรแน่
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หกห้าเก้า
หกห้าเก้า
หกศูนย์เก้าเจ็ด
หกศูนย์เก้าเจ็ดอ่าหอยปีดเนาะงัวมาใส่เนาะ
หอยตีด มาตะเกียดำครับ
อ๋อเจดำสารคามเนาะอ่างัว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 จะได้ขายอยู่ดิ มันมันได้หอยเอ้ยเรื่องจัดจอกกระทรงจังคอยบอกกันเนาะ
ครับผม
ผู้ใดสนจอกสนใจก็เรื่องจัดจอกกระทรงจังคอยบอกกันเอามันมันหอยเอ้ย นี่วะ เปิดร้านมันได้แม่นี่ฮะ อันนี้สี่สิบห้า สูงร้อยสี่บวกอยู่อืม อันนี้สี่สิบห้า หางกับพร้อมงามนี่พี่น้อง กินนม เราได้ลูกจักตัวแล้ว ฮะ หัวก็สิผสมเนาะอืม หัวก็สิผสม สูงร้อยสี่อยู่ สี่สิบห้าตัวเนาะนี่เนาะ
หาที่หาครับ
เออสี่สิบห้านี่สี่สิบห้านี่แม่หนึ่งเนาะ นี่ติงกะยาวอยู่อันนี้แม่นี่เด้
เนี่ยนี่อันสามเก่าครับ
อันนี้สามสิบเก้าเอาตัวนี้ก็ยังสูง
เปลี่ยนกันครับ
อันมันหกเดือนอันนี้มันเอาเนาะตัวนี้
ม่านกันครับ
ตัวนี้มันหกเดือนแล้วท้องหกเดือนแล้ว แข้งขาแล้วเป็นปีเศร้าแล้วเนาะนี่เนาะ เป็นปีเศร้าเลยเด้อแล้วเราได้ลูกแค่ตัวแล้วนี่แม่นี่
ไอ้ลูกตัวนึงครับขายลูกไปแล้ว
อ๋อ อ๋อขายลูกแล้วเนาะนี่นมซีพี่น้องนี่นมซี แข้งขาแล้วดีหางกับพ่อประมาณ เป็นน้ำนี่สูงลอยหาอยู่นี่ อันนี้สูงลอยหาอยู่นี่พี่น้อง สูงลอยหาอยู่หนาแล้วก็งามอยู่เป็นลำปีกับเศร้าแล้วเนาะ เป็นลำปีกับเศร้าแล้ว แม่ แม่แม่แม่นี่ผสมอย่างอยู่ในห้องมัน
สมบัก
ผสมตัวแรงครับตัวแรงงาม
อ๋อ เออเออเออเอาผสม นี่เนาะเอา อืมซื้อมาคือกันเนาะเอา นี่เนาะอ๋อเพิ่นให้มาอยู่ นี่เนาะอืมงัวเรามาสองตัวพี่น้อง พูนใบอยู่ในกระเป๋าเต็มเอายากดอกให้เพิ่นโทรมาบอกกันเอาเอาขอเบอร์โทรแน่ เอานี่หลักฐานเพิ่นเอาหลักฐานกับหลักฐาน
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสามห้าสอง
สามสามห้าสอง
แปดเจ็ดสี่ครับ
แปดเจ็ดสี่นี่เบอร์โทรเราเด้อนี่นี่นี่เนื้อพอมันเนาะอ๋อ เค เอฟ สามหนึ่งโอ้ใบออกไม่เลยเว้ย นี่ เค เอฟ สามหนึ่งอ๋อมันมันเด้อหอยเอ้ย นี่เลี้ยงจัด
เดี๋ยวผมพาไปหาเจ้าสนามก็ได้
เลี้ยงจัดจอกจัดส่งกับจังคอยเว้ากันเด้อคมหลายหลายไปไหนคมนี่
หกหมื่นเก้า
ฮะ
หกหมื่นเก้าครับเปิดไว้
หกหมื่นเก่าเด้อเราเราได้ดูแก๊กตัว เราได้ดูแก๊กตัว
ลูกตัวเดียวตัวแรกครับ
อ๋อตัวแรกกันบ้านี่อ่าตัวแรกตัวเมียสูงร้อย ร้อยสี่บวกอยู่อืมสี่บวกอยู่เนาะอืมร้อยสี่บวกสี่สี่แก่แก่ นี่ลูกมันนอนนี่ ลูกตัวนั้นเนาะโอ้โมเมนตัวนอนลูกตัวนี้ นี่ลูกตัวนี้เด้อนี่ลูกตัวเมีย นี่ลูกตัวเมียลูกได้เจ็ดเดือนแล้วนี่ลูกมัน
ลูกสามเดือนตัวครับ
อ๋อลูกได้สามเดือนกว่าเด้อนี่ตัวเมีย
ครับครับ
พรพันธุ์ได้ละลูกมันนี่
หมามันเนี่ยแหละครับ
ว่ามันแดงธรรมดานี่เนาะอ่าให้อีกตัวนึงอ่ะนี่บ่ ตัวนี้บ่ ตัวนี้
กับแมน
ตัวนี้เปิดร้านไปไหน
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบเจ็ดห้าร้อย
อ๋อสามสิบเจ็ดห้าร้อยเนาะนี่สามสิบเจ็ดห้าร้อยเด้อนี่ สามสิบเจ็ดห้าร้อยตัวแม่สาวเนาะนี่เนาะ
แม่สาวแม่สาวครับ
หมดพร้อมผสมนมซีอยู่อ่ะแข้งขาเราก็งาม หน้าเราก็งามดีอยู่ นี่แหละหางกับซ้ำนี่แหละพี่น้อง
เต้านมดีครับเต้านมดี
อันนี้แม่นบ่นี่
ตัวนี้กับแม่นครับ
ตัวนี้เปิดร้านไปไหนนี่นี่นี่ ตัวน้อยนี่
ตัวนี้หมื่น เจ็ดพัน
โอ้ยหมื่น
ห้าร้อย
โอ้นี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน้ห้าร้อยครับ
โอ โอ้ง่วงหมื่นกว่าเลยหมื่นต่อรองได้อีกต่างหากเนาะ
ได้ลูกตัวหนึ่งครับ
ฮะ
เมื่อลูกหนึ่งแล้ว
ได้ลูกนึงแล้ว
ครับครับ
อืมกับลูกสองก็คือผสมไหมเนาะ
เออเพิ่นบ่ทันทับท้องว่าง
อืมทองว่างทองว่าง อ่ะขอขอโทษนะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่หนึ่งสี่
สี่หนึ่งสี่
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ด
เก้าศูนย์หนึ่งเจ็ดขันมันยั่งก็ว่ากันไปเนาะอืมมันยั่งก็โทษเช็คโทษถามเลยเนาะอืมแนวงวดเดินทางเดินจัดจอกจัดส่งก็จังคอยบอกกันเนาะ อืมเดินจัดจอกจัดส่งก็จังคอยบอกกันงัว สวัสดีครับนี่ห้อย ห้อยเต้าอ่ะเปิดร้านวันไหนเนี่ย
สองหมื่นห้า
สองหมื่นห้านี่สองหมื่นห้างัวห้อยเต้าออกมาตัวใหม่อีกแล้ว
มันม่านลูกประกันม่านได้ตัวนี้
เออประกันม่านอีกนะฮะได้ลูกจักตัวแล้ว
มันลูกผมสิบ่
หลายแล้วเนาะโอ้ยว่าหลายดอกก็สิสองสามนี่ละเนาะแม่นบ่เออเพิ่นว่ามึงเขาเด้อเอามันมีลันเดียวเด้อล่ะนะ
ครับ
เพิ่นว่า ลันหนึ่งสองกนาที่สองโตนี่สองโตสามโตนี่เนาะ พอเพิ่นว่ามึงน้ำลันผสมอีหยังนี่ตัวนี้
มันคุ้มตัวมางวดเจ้าบาท
พร้อมโตมาเอามาจากโต
มาสองตัว
นี่ ตัวใหญ่นี่เห็นปะ นี่ ง้อหอยเตา นี่แม่นี่เปิดร้านวันนี้นี่แม่นี่บัดนี้
แม่นั่นบาซี
อันนี้สี่สิบห้าเนาะนี่เนาะอันนี้ของง้อหอยเตาสี่สิบห้า
ไม่ไปด่ะ ดิ
นี่ว่าสี่สิบห้าเนาะโอ้สูงลอยหายดอกเนาะห้อยเต้า มันได้ลูกยักตัวเลยตัวนี้
ตัวนี้ได้ลูกหนึ่งพันไปหรอครับ
ได้ลูกหนึ่งพันไปแล้วเนาะนี่เครื่องกระแดงดีนมซีใหญ่โอ้ นั่น
สี่หมา
เออตัวใหญ่ อ๋อขอเบอร์โทรให้เต้าเนี่ย
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งห้าเจ็ด
หนึ่งห้าเจ็ด
สี่สามสี่เก้า
สี่สามสี่เก้าห้อยเต้าบ้านทับอาจสามารถเนาะอ่ามันมันเด้อห้อยเต้าเอ้ย มันมันอ่าสวัสดีครับ
เออจะเอานัง
อีกชุดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
ตัวนี้
อันนี้หาหมื่นหาพะนะ
นับกันกันเลยตัวนี้สี่สิบเจ็ด
เดี๋ยวเอาหาหมื่นหานี่ก่อน
ในลูกแม่
สูงร้อย
ห้าสิบ
ห้าสิบบวกเนาะเราเลยลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองตัว
ลูกสองตัวแล้ว
ตัวสามมันได้ทับค่าเนี่ย
อืม ตัวสามค่าเนาะ
ได้เดือนเดียว
ลูกมันพรพันใดก็ยังสียังสี
คือมันจะเหี่ยมันหัวรถ
อ๋อ นี่ลูกกับแปะทอแม่เด้อเนาะ ลูกกับไก่ทอแม่เด้อเด้เครื่องกับงามอยู่ฝุ่นนมกับซีอยู่ แข้งขาเราก็งามหางกับพ่องามนี่แหละอืม อืม โค้งเราไง โค้งสางเราไง สูง นี่เนาะไอ้แม่นึงอ่ะนี่หัวก็ล่นทั้งหากเนาะไอ้นึงอ่ะ นี่วะ
ลูกแม่
อันนี้ลูกตัวเมียลูกตัวนี้เนาะ
อืม
ลูกแดงดีพร้อมคน
ลูกตัวเดียว
ลูกตัวเดียวจ้างหากเนาะอืมนี่สูงร้อย
สี่เจ็ดล่องไว้
สี่เจ็ดน้องไว้เนาะร้อยสี่เจ็ดเอามาสองบ่ อ่านี่ตัวหนึ่งเนาะสี่สิบเจ็ด ลูกตัวเดียวพะนะ นี่ลูกตัวเดียวสูง ลูกกับลูกตัวเมียเด้อนี่เด้อลูกตัวเมียเนาะ นี่ลูกตัวเมียเด้อเนอะหางกับพ่อประมาณเครื่องดำเบิดทั้งสองทั้งแม่ลูกเนาะอ่ะขอเบอร์โทรแน่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกหก
หกหก
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้าหก
สามห้าหก
พ่อใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐ
อ่าพ่อใหญ่บุญจันทร์ปทุมรัฐฮะมันหมานเด้อพอ
ต่อได้อ่า
เออติดต่อเราได้อ่ามันหมาน
ส่งที่เราผมขายเบอร์สองตัว
ครับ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 มันมันมันเดินแกะจอกกระทรงจังคอยบอกกันเนาะ เปิดไลฟ์เลยเนาะห้อยนี่ อ๋อสามหมื่นเจ็ดพันเนาะนี่เนาะอันนี้แม่หนึ่งเนาะอันนี้สามหมื่นเจ็ดพันนี่ สามหมื่นเจ็ดพันเนาะนี่เนาะอืมแข้งขาแล้วก็งามอยู่ อ่าเราก็ดีเอามาตัวเดียวนี่บ่ห้อย
แม่นครับผม
สามหมื่นเจ็ดพันเนาะต่อรองได้อีกต่างหากเนาะสีแดงดีเพาะ
ครับผมเฮ็ดเขาอย่างเรียบร้อยแล้วครับ
พอมันพันใดนี่
อันนี้ก็ครับ
พอมัน
อันนี้เพิ่นผู้เพิ่นก็ว่าลูกไอ้อันดามันล่ะครับแต่ว่าสิจั่งใดแม่น <laughs> แม่นผมก็สิบ่มาคือกัน
อันดามันบ่เออเฮาก็ซื้อเพิ่นมาเนาะ เออซื้อเพิ่นมาคือกันนี่ลูกอันดามันพะนะ นี่ลูกอันดามันเนาะ ลูกอันดามันเออเอาก็เบอร์เท่านี้
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
แปดหกห้าครับ
แปดหกห้า
เจ็ดสี่สามหกครับ
มีสนามบินบ่ครับ
บ่เอียงก่อน
เจ็ดสี่สามหกครับ
เจ็ดสี่สามหกอ่าโทษเช็คก็ถามมึงไปหากันเด้อมัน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  แต่หมันคืออยู่สุวรรณบ่ สุวรรณไปทั้งสองนี่น้องมือนั่นงั้นเนาะ <laughs> ไม่งั้นเราเอาดีอ่ามื้อนี้เราเปิดไมค์แล้วเราออกมาไมค์เด้มื้อนี้ มื้อสุวรรณเราก็หมันดีเด้เราได้ทั้งสองตัว มื้อนี้เอาไมค์ไปร้านไหนนี่แม่นี่
สี่หมื่นสามครับ
อ่าสี่หมื่นสามเด้อแม่นี่
สี่หมื่น
เออแม่นั่นสี่หมื่นพันสูงทอกันเลยวะสูงร้อยสี่เนาะ ฮะเอาเป็นครูเลยก็ได้พะนะ งัวสาววะแม่นปะ อืม
เอาแต่ไหนแถว
อืมสี่หมื่นสามกับสี่หมื่นพันบ่ อันนี้สี่หมื่นพันเนาะอันนี้สี่หมื่นสามอันนี้สี่หมื่นสามนี่
แม่น่ะกำลังสิขึ้นเอาไปเทิงมาเนี่ย
อืม อันนี้สี่หมื่นพันนี่ นี่สี่หมื่นพัน พร้อมที่ผสมเนาะสูงกับร้อย สี่บวกสี่แก่ๆอยู่ อันนี้ทองไปนี่บ่ท่านผสมจักตัว
ผมเปิดราคาทองว่างสุดโตแต่ว่าตัวนี้ผมได้อาทิตย์กว่าแล้วล่ะ
อ๋อทองว่างซื้อตัวเนาะ อ๋อผสมเลยติดกล้วยแล้วเนาะ อ่ะขอเบอร์โทรแน่
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สี่สี่ห้า
สี่สี่ห้า
สามเจ็ดศูนย์สี่
สามเจ็ดศูนย์สี่อ่าโทรเช็คตัวถามหอยเดิมเด้ออ่ามันมันหอยเอ้ย งัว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 เนาะ คลิปนี้ก็ สวัสดีครับตลาดงัวชมพู่บุตรร้อยเอ็ดประจำวันที่ ยี่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีครับ